ผลไม้นี้เป็นอาหารที่คนไทยรู้จักและผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กล้วย หรือที่ชาวต่างชาติเรียกว่าบานาน่า กล้วยให้สารอาหารและวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นคาร์โบไฮเดรต ธาตุเหล็ก น้ำตาลซุโครส ฟรุกโตส และกลูโคส รวมทั้งวิตามินบี ที่สามารถช่วยรักษาอาการผู้ป่วยทางสมอง ธาตุโพแทสเซียมแก้ตะคริว สารต้านอนุมูลอิสระ เกลือแร่ และแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการอีกมาก รวมทั้งกากใยที่ช่วยในระบบขับถ่ายครับ กล้วยมีคุณประโยชน์นานับประการ ตั้งแต่ลำต้น ใบ หัวปลี กล้วยมีถิ่นกำเนิดจากไหน และกล้วยที่นิยมในประเทศเรามีกล้วยอะไรบ้าง เรามาทำความรู้จักกับกล้วยให้มากขึ้นกันเลยครับ
ครับสำหรับความเป็นมาของกล้วยนั้นกล้วยมีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่ประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ จากนั้นนักเดินเรือชาวโปรตุเกสได้นำกล้วยไปปลูกในแถบอเมริกากลาง และพบว่ากล้วยสามารถเจริญเติบโตได้ดี จึงทำให้แถบอเมริกากลางเป็นแหล่งผลิตกล้วยที่สำคัญของโลกในปัจจุบัน กล้วยที่เราบริโภคกันอยู่ในปัจจุบันนั้น พัฒนามาจากสายพันธุ์กล้วยป่า ซึ่งจะมีเมล็ดเป็นจำนวนมาก จากนั้นมนุษย์เราได้มีการพัฒนาสายพันธุ์กล้วยป่ามาให้เป็นกล้วยที่สามารถบริโภคได้ โดยมีลักษณะที่สำคัญได้แก่ การที่มีเมล็ดเล็กลง แล้วก็มีลักษณะที่เป็นหมัน กล้วยที่นิยมปลูกในประเทศไทยพบว่ามี 3 สายพันธุ์ด้วยกัน ได้แก่กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ และกล้วยหอม สำหรับกล้วยที่มีความสำคัญในระดับโลกได้แก่กล้วยหอม ซึ่งพบว่ามีผู้บริโภคมากที่สุดในโลก ซึ่งสายพันธุ์ที่ผู้บริโภคมากที่สุดในโลกได้แก่กล้วยหอมคาเวนดิชหรือกล้วยหอมเขียว สำหรับประเทศไทยนั้น กล้วยหอมที่ได้รับความนิยมและปลูกกันมากได้แก่ กล้วยหอมทองหรือกลอสมิเชล และพบว่ามีการขยายพื้นที่ปลูกในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น และนอกจากนี้ยังมีการปลูกเพื่อการส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่น จีน และฮ่องกง
คุณค่าทางอาหารที่มากมายและรสชาติที่หอมหวานของกล้วยหอมทอง บวกกับกระแสของการดูแลสุขภาพของผู้บริโภคกำลังตื่นตัว ทำให้เกิดความนิยมบริโภคกล้วยหอมกันอย่างกว้างขวาง จากการปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือน นำมาแบ่งปันในหมู่พี่น้อง การนำมาขายภายในชุมชน ได้เปลี่ยนแปลงมาเป็นการปลูกในเชิงอุตสาหกรรม มุ่งสู่ตลาดเพื่อตอบสนองการซื้อของผู้บริโภค ปัจจุบันเกษตรกรมีการจัดการผลิตกล้วยหอมทองอย่างมืออาชีพ เพื่อให้ได้ปริมาณผลผลิตกล้วยหอมทองที่มีคุณภาพดีสู่ผู้บริโภค ข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตร ประมาณการว่าในปี 2559 ซึ่งจังหวัดที่มีการปลูกกล้วยมากที่สุดคือจังหวัดปทุมธานีครับ ที่ดินผืนนี้อยู่ในอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี สภาพดินถูกตระเตรียมไว้สำหรับปลูกกล้วยหอมทอง โดยได้ไถดะเตรียมดิน1ครั้ง จากนั้นตากดิน แล้วทำการไถพรวน 1-2 ครั้ง เพื่อให้ดินร่วนซุยไม่มีวัชพืชครับ
อันนี้คือแปลงหนองเสือของเราโซนหนองเสือของเรานะคะ หลังจากที่เราเตรียมดินพร้อมที่จะปลูกแล้ว เราก็เตรียมหน่อพันธุ์หน่อพันธุ์ของเราก็คือขุดมาจากต้นแม่ ขยายขุดมาจากแปลงอื่น เพื่อขยายเอามาปลูกแปลงนี้ เราทำการคัดเลือกหน่อพันธุ์ที่สมบูรณ์มา แล้วก็ขุดหลุมรอเพื่อที่จะปลูก เราจะมาสาธิตวิธีการปลูกหนึ่งเราเริ่มขุดหลุม หลุมลึกลงไปประมาณ 30 เซน จาก 30 เซนปุ๊บระหว่างหลุมก็คือ1.50 เมตรระหว่างความห่างของแต่ละหลุม1.50 เมตรเด็กก็จะทำการปลูก
หน่อพันธุ์ที่ใช้ต้องเลือกจากแปลงที่ไม่เคยมีการระบาดของโรค ลักษณะหน่อพันธุ์สมบูรณ์ดีไม่มีโรคและศัตรูพืช และหน่อพันธุ์ควรมีขนาดใกล้เคียงกันครับ
หน่อของเราที่สมบูรณ์ได้มาจากต้นแม่คือ ลักษณะแบบนี้ ความยาว ประมาณ 30 เซนจากเง่าล่างคือเง่าล่างเนี้ยขึ้นมาประมาณ 30 เซน อันนี้คือเรียกว่าหน่อที่สมบูรณ์ของเรา หลังจากที่เราปลูกแล้วก็เอาดินที่อยู่ข้างๆกบหลุมให้มิด
เมื่อลงมือปลูกกล้วยหอมทองแต่ละหน่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้หน่อเจริญเติบโตเป็นต้นที่สมบูรณ์ เราก็ต้องรู้จักดูแลบำรุงรักษาด้วยนะครับ เราดูระยะเวลาให้ปุ๋ยและสูตรปุ๋ยที่ใส่ต้นกล้วยหอมทองด้วยครับ
ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยค่ะเราจะใส่ปุ๋ยทุก1 เดือน หรือ20 วันใส่ครั้งหนึ่งไม่เกิน30 วันใส่ปุ๋ย แต่ถ้ากล้วยประมาณอายุประมาณ10 เดือนเนี่ยเราจะใส่น้อยลงแล้ว ใส่ในปริมาณที่น้อยลงแต่ก็คือใส่ให้มีกินทุกเดือนไงคะไม่ว่าคือใส่ให้สม่ำเสมอคือว่ากล้วยยังมีสารอาหารมีธาตุอาหารอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าใส่ทีแรกพอว่าโตแล้วเราจะไม่ใส่แต่คือเราใส่แต่ใส่ปริมาณน้อยลงหน่อยครั้งแรกที่เราเริ่มใส่คือกล้วยได้1 เดือนเราจะใส่ปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูงอันได้แก่ตัวหน้าสูงก็จะเป็นสูตรที่1คือ4600เราจะใส่อันนี้อย่างเดียวไปจนถึงอายุประมาณ3 เดือนเราถึงจะเริ่มเปลี่ยนสูตรปุ๋ย สูตรปุ๋ยที่เราจะเปลี่ยนช่วง3 เดือนไปแล้วนี่เราจะเริ่มใส่ที่ว่ากล้วยจะต้องให้ขยายลำต้นเพื่อจะให้ลำต้นอวบขึ้นเราก็ใส่สะสมไป ในตระกูลปุ๋ยก็คือประเภท2577คือขยายลำต้น ใส่จนประมาณกล้วยเริ่มเดือนที่6ถึงเดือนที่7เราก็จะไปเปลี่ยนสูตรปุ๋ยอีก1 ครั้ง พอเดือนที่6เดือนที่7นี่กล้วยเราจะเริ่มใกล้จะท้องเต็มที่เหมือนกับว่าใกล้จะออกเครือใช่ไหมคะเราก็จะเอาไอ้ตัวปุ๋ยสูตรที่ว่า ไปเร่งลูกหรือไปกระตุ้นให้มันช่วยออกไวนี่ก็คือว่าถ้าเร่งลูกให้อ้วนให้ใหญ่นี่ก็จะเป็นสูตรปุ๋ยที่ว่า8 8 24 24คือให้ตัวหลังสูงตัวหน้าน้อยหน่อยก็เป็นตัวหลังสูง แล้วก็ไปปนกันกับไอ้ที่ช่วยกระตุ้นให้เร่งออกนี่ก็คือจะเป็นสูตร13 13 21แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือจะใส่ให้กล้วยกินมาตลอดนี่ก็คือว่าสูตร16 16 3 ตัวเป็นสูตรเสมอที่เราเรียกกันว่าปุ๋ยสูตรเสมอ16 3 ตัวก็ได้15 3 ตัวก็ได้17 3 ตัวก็ได้ คือใส่ตั้งแต่อายุกล้วยประมาณเดือนที่3เนี่ยเราจะเริ่มใส่มาเลยไอ้สูตรเสมอที่ว่าบำรุงต้นเนี่ยค่ะจะให้กินทุกเดือนเลยก็คือสูตร16 3 ตัว15 3 ตัวเป็น17 3 ตัว เป็นสูตรเสมออันนี้ปุ๋ยอันนี้เขาเรียกปุ๋ยสูตรเสมอจะช่วยบำรุงลำต้น
การตักเลนจากท้องร่องขึ้นมาสุมโคนต้นกล้วย เป็นวิธีช่วยไม่ให้รากลอย และเพิ่มธาตุอาหารแก่ต้นกล้วยให้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นด้วยครับ กล้วยหอมทองเป็นพืชที่ชอบอากาศร้อนชื้น และด้วยลักษณะที่มีใบใหญ่ลำต้นอวบ กล้วยหอมทองจึงต้องการน้ำมากตลอดปี โดยเฉพาะในฤดูแล้ง จึงไม่ควรปล่อยให้ผิวหน้าดินแห้ง ถ้าผิวหน้าดินแห้งจะทำให้ผลผลิตลดต่ำลง การให้น้ำจึงต้องทำเป็นประจำทุกวันครับ
กล้วยตั้งแต่เริ่มปลูกเราจะต้องให้น้ำทุกวัน วันละ1 ครั้ง ยกเว้นเวลาฝนตกเท่านั้นที่เราจะไม่รดน้ำ
แรงงานคนจำเป็นอย่างยิ่งในทุกขั้นตอนการผลิตกล้วยหอมทอง ไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำ ให้ปุ๋ย ตัดแต่งใบ ตัดหน่อกล้วยเล็กๆทิ้งครับ
เวลาเราจะสังเกตได้ว่าคนงานจะค้ำกล้วยยังไงจะตัดกล้วยยังไงจะตัดแต่งใบยังไงเราต้องดูจากว่าเวลาคนงาน1คนเข้าไปทำงานทำการค้ำ ระหว่างที่คนงานค้ำนี่นะคะคนงานจะสังเกตว่าหน่อที่มันอยู่รอบๆโคนต้นนะคะเราต้องตัดออก แล้วใบที่มันอยู่ข้างบนที่ว่ามันไปสากกับเครือกล้วยอันนั้นคือเราตัดออก คือว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยใบให้ไปถูกับเครือกล้วยหรือใกล้ชิดกับเครือกล้วยเกินไปเนี่ยพอเวลามันมีลมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใบเนี่ยมันจะไปสีกับเครือกล้วยทำให้กล้วยอันนั้นน่ะเป็นรอยคือเป็นผิวที่ใช้ไม่ได้ก็กลายเป็นกล้วยตกเกรด พอเราแต่งใบออกปุ๊บเราก็จะเอาถุงขึ้นห่อ พอนี้ก็จะไม่มีใบไปรบกวนแล้ว แต่หน่อเนี่ยคือว่าคนงานต้องตัดเดินตัดหน่อเป็นประจำทุกครั้งที่เข้าไปค้ำกล้วยไปใส่ปุ๋ย หรือว่าตัดกล้วยเนี่ยต้องคนงานจะเดินปาดหน่อไปเลยเพราะว่าหนึ่งถ้าเราเลี้ยงหน่อไว้ยาวเนี่ยคือหนึ่งหน่อที่มันอยู่รอบๆโคนกล้วยเนี่ยมันจะไปแย่งปุ๋ยต้นแม่เราต้องคอยปาดออกให้มันอยู่เตี้ย เตี้ยเสมอพื้นดินนะคะแล้วมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ พอแตกขึ้นมาอีกคนงานก็จะปาดเรื่อยๆเพื่อที่มันจะไม่ไปแย่งปุ๋ยต้นแม่ค่ะ
ต้นกล้วยหอมทองส่วนใหญ่จะออกปลีเมื่ออายุประมาณ 6-7 เดือน เมื่อกล้วยหอมทองออกปลี สิ่งต่อไปที่ต้องดูแลคือการค้ำยันเพื่อเตรียมรองรับน้ำหนักของเครือกล้วยที่จะเกิดขึ้นครับ
การที่เราค้ำคือเราต้องเอาไม้ไปค้ำยันเพื่อที่ว่าหน้าลมหรือว่ามีลมอย่างเงี้ยกล้วยเป็นกล้วยหอมเป็นกล้วยที่ต้นมันจะกรอบไม่เหมือนกล้วยน้ำว้าถ้ากล้วยน้ำว้านี่ต้นมันจะเหนียวแต่ว่าถ้ากล้วยหอมนี่ลำต้นมันจะกรอบเราต้องใช้ไม้เข้าไปช่วยค้ำยันเพื่อที่จะไม่ให้มันโค่นมันหักพอเราจัดการค้ำเสร็จ ก็อีกระยะเวลาจากการที่ว่าออกเครือมาแล้วก็ประมาณ 1-2 เดือนกล้วยจะเริ่มขึ้นทรงคือขี้ทรงออกมาแล้วเราก็จัดการเอาถุงขึ้นไปห่อ หลังจากที่ห่อแล้วประมาณอีก2 เดือนเราถึงจะเริ่มตัดเครือได้ก็เรียกกันง่ายๆว่ากล้วยประมาณเข้าเดือนที่9หรือเดือนที่10เราจะเริ่มมีเก็บเกี่ยวบ้างเป็นบางส่วน และการที่เราห่อนี่คือเราจะใช้ถุงที่เป็นถุงสีส่วนมากที่เราจะใช้กับกล้วยคือเป็นสีฟ้าเพื่อที่จะคุมให้มันล่ม กันแมลงกันหนูกันวัชพืชที่ว่าจะเข้าไปกวนที่ไปอยู่ในเครือค่ะหรือว่าแมลงที่จะเข้าไปต่อยเนี่ยเราเลยต้องห่อเพื่อที่ว่าจะกันพวกหนูพวกนกอะไรเนี่ยค่ะที่จะเข้าไปรบกวนหรือไปทำรังทำให้กล้วยเราไม่สวยแต่ถ้าเกิดเราห่อเนี่ยกล้วยเราจะใช้ได้ทั้งหมด จำเป็นต้องใช้สีฟ้าค่ะกล้วย เพราะว่ามันอ่อนต่อแสงไงคะ ถ้าเราใช้สีส้มหรือสีแดงมันก็จะแจ๊ดไป ถ้าสีเหลืองก็ยิ่งบาง
ระยะเวลาผ่านมาจากหน่อกลายเป็นต้นสูงใหญ่ แข็งแรง ออกปลี พัฒนาเป็นเครือ เป็นหวี และตอนนี้ผลกล้วยหอมทองเครือสวยนี้ก็พร้อมให้แรงงานผู้ชำนาญเก็บเกี่ยวแล้วครับ
ความ ที่บนนี้เลย
เราต้องคัดเลือกกล้วยที่มีอายุเก็บเกี่ยวได้คือประมาณ 80% หลังจากที่มีการแทงมีการตกเครือแล้วครับผมประมาณ 75-90 วัน กล้วยก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับผมเราก็จะทำการเก็บเกี่ยวนะครับและทำการตัดแต่งเป็นแบ่งเป็นหวีนะครับล้างน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็ใส่ถุง บับเบิ้ลเพื่อการกระแทกการป้องกันการช้ำระหว่างการขนส่งครับผมและบรรจุลงตะกร้า ที่สะอาดนะครับผม แล้วก็ทำการขนส่งด้วยรถขนส่งภายใน1ชั่วโมงเข้ามาในส่วนของโรงคัดบรรจุครับ
ขณะที่ผลผลิตกล้วยหอมทองเข้าสู่โรงคัดบรรจุ เจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพจะเลือกสุ่มตัวอย่าง เพื่อนำมาตรวจสอบหาสารเคมีตกค้าง ด้วยชุดทดสอบเบื้องต้น กล้วยหอมทองจากแปลงแหล่งนี้ ยังได้รับใบรับรองมาตรฐาน ผ่านการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการกลางแห่งประเทศไทยด้วยครับ
เมื่อผลผลิตเข้ามาสู่โรงคัดบรรจุแล้วเนี่ยก็จะมีพนักงานในการตรวจรับเข้าวัตถุดิบครับ และมีการสุ่มตรวจสอบหาสารเคมีตกค้างนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเราก็มีการสุ่มหาสารตกค้างอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่จะไม่เจอนะครับผมเพราะว่าเรามีการควบคุมการใช้สารเคมีนะครับผมและในการเก็บเกี่ยว แต่ละล็อตนะครับผมเมื่อมีการเก็บเกี่ยวครั้งแรกนะครับฟาร์มนั้นเราก็จะมีการส่งวัตถุดิบเข้าไปที่ห้องปฏิบัติการกลางแห่งประเทศไทยเพื่อตรวจสอบหาสารตกค้าง นะครับ และออกใบการันตีเข้ามาว่าไม่มีสารตกค้างจริงๆและส่ง ใบ certificate นี้ครับ ให้กับทางลูกค้าเป็นการการันตีอีกอย่างหนึ่งซึ่งจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้นะครับผมว่ากล้วยหอมทองของเราเนี่ยไม่มีสารเคมีปลอมปนอย่างแน่นอนครับ
ขั้นตอนภายในโรงคัดบรรจุ เริ่มต้นทันทีเมื่อวัตถุดิบเดินทางมาถึง กล้วยถูกนำออกจากตะกร้านำมาตัดแบ่ง เป็น4ผล 2ผล หรือ 1ผล หรือเป็นหวีตามความต้องการของลูกค้าที่ระบุมา ซึ่งกล้วยคุณภาพดีจะต้องมีขนาดและน้ำหนักตามที่กำหนด กล้วยที่ตัดแต่งเสร็จ จะใส่ลงในถังน้ำที่อยู่ข้างๆเพื่อล้างยางกล้วยและฝุ่นละอองออกอีกครั้งหนึ่ง จากขั้นตอนในถังน้ำสะอาด ผลกล้วยจะถูกจุ่มลงในถังสารละลายอีทิฟอน เพื่อให้ผลกล้วยสุกอย่างสม่ำเสมอ จุ่มสารละลายอีทิฟอนไว้ตามระยะเวลาที่กำหนดก็จะนำขึ้นพักบนตะแกรง เป่าด้วยลมให้แห้ง ก่อนจะขึ้นสายพานลำเลียงเคลื่อนเข้าสู่ในห้องบรรจุครับ ในส่วนของห้องบรรจุก็จะมีการชั่งน้ำหนักในแต่ละผลอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการสุ่มตรวจสอบมาตรฐาน บรรจุใส่ถุง ซีลถุง ปล่อยเข้าสู่รายผลิต เพื่อบรรจุลงตะกร้าอีกครั้งหนึ่ง
โดยสินค้าที่เราผลิตเนี่ยเราจะมีอายุการเก็บรักษาในโรงแพ็คนะครับผม อยู่ที่ประมาณ 1-2 วันนะครับผมถึงจะจัดส่งทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นกล้วยหอมทองแบบว่าผลสดเลยหรือเป็นแบบว่าสุกพร้อมรับประทานนะครับผม
กล้วยหอมทองกว่าจะถึงมือผู้บริโภคในแต่ละหวีนั้นต้องผ่านขั้นตอนต่างๆมากมายเลยครับ ตั้งแต่การวางแผนการผลิต ลงมือผลิต และการจัดการก่อนออกสู่ตลาดครับ
ก็จะมีการกระบวนการจัดการขนส่งนะครับ ซึ่งการขนส่งเองเนี่ย ข้อได้เปรียบของทางบริษัทเราคือเราตั้งอยู่ในจุดที่สามารถเดินทางได้สะดวกนะครับผม เดินทางไปถึงศูนย์กระจายสินค้า ของแต่ละลูกค้าเนี่ยภายใน 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับผมซึ่งก็ยังรักษาคุณภาพของสินค้าได้นะครับผม ในส่วนของรถขนส่งเราเองเนี่ยถ้าเกิดเป็นผลดิบเนี่ยเราจะส่งในรถอุณหภูมิปกตินะครับผม เป็นรถทั่วไปปิดผ้าใบ ถ้าเป็นในส่วนของกล้วยหอมที่เป็นพร้อมรับประทานเนี่ยเราจะมีการส่งด้วยรถควบคุมอุณหภูมิเพื่อรักษาคุณภาพแล้วก็เนื้อของสินค้าไว้ครับ
ขั้นตอนภายในโรงคัดบรรจุกล้วยหอมทองนั้น ดำเนินการอย่างชำนาญเป็นขั้นตอน จากเดิมที่จำหน่ายทั้งหวี ก็ตัดแบ่งขายเป็นผล ใส่บรรจุภัณฑ์สวยงาม ทั้งนี้ก็เพื่อส่งมอบกล้วยหอมทองคุณภาพสูงสู่ผู้บริโภค ในรูปโฉมใหม่ ที่เหมาะกับรูปแบบการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ซึ่งทั้งหมด เป็นไปตามหลักห่วงโซ่อุปทานของกล้วยหอมทองครับ
หากจะกล่าวถึงโซ่อุปทานของกล้วยหอมทอง นักศึกษาคงอยากทราบแล้วว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โซ่อุปทานของกล้วยหอมทองนั้นจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนค่ะ 1 ก็คือในเรื่องของต้นน้ำ 2 กลางน้ำ และ 3 ในส่วนของปลายน้ำค่ะ มาดูในส่วนของต้นน้ำนะคะ ในส่วนของต้นน้ำนั้นจะประกอบไปด้วย 1 ปัจจัยการผลิตและ 2 กระบวนการผลิต เมื่อเราทำการผลิตตามหลักวิชาการเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการเก็บเกี่ยวและส่งเข้าสู่ช่วงของกลางน้ำเพื่อทำการรวบรวมหรือแปรรูป และหลังจากนั้นจะนำส่งไปยังส่วนของปลายน้ำค่ะ ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของโซ่อุปทาน ในส่วนของปลายน้ำนี้เองนะคะ เราสามารถส่งสินค้าเหล่านี้ไปยังช่องทางจัดจำหน่ายต่างๆ อาทิเช่น Modern Trade ร้านค้าทั่วไปหรือซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
เรารู้เกี่ยวกับห่วงโซ่อุปทานของกล้วยหอมทองทั้ง 3 ส่วน คือต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำแล้วนะครับ เราจะต้องทำความเข้าใจในโมเดลธุรกิจกล้วยหอมทองด้วย เพื่อให้สามารถทำธุรกิจกล้วยหอมทองได้อย่างประสบความสำเร็จครับ
ค่ะสำหรับโมเดลธุรกิจกล้วยหอมทองนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยนักศึกษามีความเข้าใจ และเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สามารถทำให้ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จได้ โมเดลธุรกิจนี้เรียกว่า Business Model Canvas Canvas เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า 1. เราจะผลิตอะไร 2. เราผลิตให้กับใคร 3. เราจะผลิตอย่างไร และ 4. ในการที่ทำไปนั้นมีความคุ้มค่าหรือไม่ ลองมาดูรายละเอียดว่าจาก 4 อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนั้นจะประกอบด้วยรายละเอียดย่อยอะไรบ้าง สิ่งแรกที่ต้องคิดถึงค่ะ value proposition ก็คือคุณค่าที่เราต้องการส่งมอบให้กับลูกค้า ในที่นี้ก็คือกล้วยหอมทองคุณภาพคำว่าคุณภาพนั้นก็คือตรงกับความต้องการของ customer segment หรือกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เช่น มีความอร่อย รสชาติเป็นที่ต้องการ ลักษณะของกล้วย ถูกใจกับลูกค้าและตรงกับความต้องการของตลาด 3 ก็คือช่องทางการส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้า อาจจะเป็นเรื่องของ Modern Trade ตลาดสินค้าทั่วไป หรือตามตลาดสดทั่วไปก็เป็นช่องทางหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ 4. Customer Relationship ก็คือการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้า หากเราเป็นผู้ผลิตกล้วยหอมทองแล้ว เราต้องตั้งใจที่จะผลิตสินค้าคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้กลุ่มลูกค้าเป้าหมายนั้นเป็นลูกค้ากับเราไปนานๆค่ะ มาถึงตรงนี้นักศึกษาอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเราจะผลิตอย่างไร ในการผลิตกล้วยหอมทองคุณภาพนั้น ก็กลับไปดูค่ะ จากแปลงผลิตที่เราได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ Key Activity หรือกิจกรรมหลักที่เราจะต้องทำ ไม่ว่าจะเป็น 1. การเลือก location หรือสถานที่เพาะปลูก 2. การเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสม 3. การดูแลรักษาตามหลักวิชาการ และที่ขาดไม่ได้อย่าลืมเก็บเกี่ยวนะคะ แล้วก็ส่งมอบให้ถึงมือลูกค้าของเราด้วย ส่วนที่ 5 ค่ะ คือ Key Resource หรือทรัพยากรหลักที่เกี่ยวข้อง ทรัพยากรหลักที่เกี่ยวข้องนั้นจะมีความสัมพันธ์กับกิจกรรมข้างต้นที่เราได้ทำอาทิเช่น ในการเลือกแปลงผลิต เราจะต้องมีทรัพยากรหลักอะไรบ้าง เช่นมีแรงงาน มีผู้รู้นะคะว่าพื้นที่ตรงนั้นดินดีน้ำดีเหมาะสมหรือไม่ มีตำราเนื้อหาความรู้ต่างๆนะคะ หลังจากนั้นกิจกรรมบางอย่างค่ะ เราไม่สามารถทำคนเดียวได้ การปลูกกล้วยหอมทองคุณภาพก็เช่นกัน เราจะต้องมี key partner หรือเพื่อนที่เราสามารถไว้วางใจและเขาให้ความช่วยเหลือเราได้ ได้แก่อะไรบ้าง เช่น ถ้าจะลงทุนทำธุรกิจกล้วยหอมทองค่ะ แต่ไม่มีเงินหรือเงินทุนไม่พอ key partner ของเราก็คือสถาบันการเงินต่างๆ หรือหลักวิชาการที่เราต้องการแต่เรายังมีไม่พร้อมก็สามารถติดต่อไปยังสถาบันการศึกษาต่างๆ ได้ รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมไปถึงในเรื่องของการจัดจำหน่ายค่ะ หรือการค้าขาย หากเรามี partner ที่ดี หรือมีเพื่อนที่ดีก็จะสามารถเป็นตลาดรองรับสินค้าของเราได้ เมื่อทำการผลิตแล้วค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงคือ เมื่อเราผลิตเราต้องมีการลงทุน ช่องต่อมานะคะ ช่องที่ 8 ก็คือเรื่องของการลงทุนก็คือ cost structure โครงสร้างต้นทุนต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนคงที่ต้นทุนผันแปร หากเราได้จ่ายเงินไปแล้วนะคะ เราก็จำเป็นต้องใส่ช่องนี้ให้ครบด้วย ตอนนี้คงสงสัยแล้วว่าทำมาจนถึงขั้นนี้แล้ว แล้วรายได้จะมาจากที่ไหน ช่องสุดท้ายนี้ค่ะ ก็คือ revenue stream หรือว่ากระแสรายได้ที่เข้ามา มันมาจากทางไหนได้บ้าง ในที่นี้เราผลิตกล้วยหอมทองคุณภาพ ส่งมอบให้ลูกค้า สิ่งที่ลูกค้าให้กลับมาก็คือเงิน หรือรายได้เข้ามานั่นเองค่ะ นี่ก็คือ Business Model Canvas ง่ายๆ 9 ช่อง หรือ 4 หลักการง่ายๆ คือ 1. ทำอะไร ทำให้กับใคร ทำอย่างไร ทำแล้วคุ้มค่าหรือไม่ค่ะ
พัฒนาการการตลาดกล้วยหอมทองภายในประเทศไทยนั้น มีหลักการคือ ดูความต้องการของตลาด เพราะตลาดเป็นตัวกำหนดให้ออกแบบการผลิต หรือการวางแผนการผลิตนั่นเองครับ
การพัฒนาตลาดกล้วยหอมทองในประเทศไทยนั้น มีหลักง่าย ๆ ค่ะ คือดูความต้องการของตลาด นักศึกษาคงสงสัยว่าทำไมต้องดูความต้องการของตลาด เพราะตลาดนั้นจะเป็นตัวกำหนดให้เราออกแบบการผลิต หรือการวางแผนการผลิตนั่นเอง ในการวางแผนการผลิตนั้น นักศึกษาจำเป็นต้องคำนึงถึงในเรื่องของปริมาณผลผลิตที่ออกมา และคุณภาพที่ตลาดต้องการค่ะ
กล้วย เปลือกสีเหลืองทอง เนื้อสีนวลอ่อนๆ ให้รสหวานและมีกลิ่นหอม ในตอนนี้ไม่ใช่เพียงผลไม้พื้นบ้านเท่านั้น แต่กล้วยหอมทองได้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ไกลไปทั่วโลกครับ